เฮโด ไม่มีอะไรจะสำคัญไปกว่าสำคัญไปกว่าอะไรคะ <laughs> สำคัญไป สำคัญไปกว่าการรู้สึกดีอีกแล้วนะคะ อันนี้เนาะ ตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่ในเพจหนามเตยอินสไปร์จักรวาลแห่งความรักนะจ๊ะ พูดชื่อเพจสักนิดหน่อยเพราะว่าไม่เคยพูดเลยเนาะ <laughs> ล่าสุดเพื่อนก็คือถามว่าหนามเตยเพจหนามเตยชื่ออะไรนะไม่มีใครจำได้ <laughs> หนามเตยอินสไปร์จักรวาลแห่งความรักนะจ๊ะ ไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าการรู้สึกดีแล้ว พอดีเมื่อเช้านี้ ประชุมงานเนาะเตยประชุมงานคุยกับพี่ดาวใช่ปะทุกคน แล้วก็เป็น inspire เป็น Data แห่งความรักมาก พี่ดาวปูดาวก็เป็นซอสเนาะทุกคน เตยก็เลยจะแบบ อยากจะมาเล่า เล่าอะไรนะ Data ของปี ขยี้ขยาย อันนี้จะมันจะเป็นพูดมันเป็นในส่วนของการเป็นด้วยนะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เตยจำไม่ได้ว่าเตยน่าจะโพสต์ หน้าเพจไหม <laughs> หน้าเพจหรือหน้าเฟซเตยน่าจะโพสต์ไปเกี่ยวกับว่า ละ มันมันมันได้ <laughs> ช่วงที่ผ่านมาเนาะทุกคน เตยได้ออกมาเจอโลกภายนอก <laughs> เจอ Data ที่มันหลากหลายอ่ะ มันเป็น Data มากเลยนะ Data หนึ่งก็คือสิ่งที่เห็นเนี่ย ก็จะเป็นคนที่บอกว่า เออ พี่รู้แล้ว พี่กฎแรงดึงดูดอะพี่รู้มานานแล้ว ก็เหมือนเตยเนี่ยแหละ เตยก็เป็นคนหนึ่งที่รู้เรื่องกฎแรงดึงดูดมาเป็นสิบกว่าปีเนาะ คำว่ารู้นี่ แต่รู้แบบ ไม่ได้เข้าถึงความกระจ่าง หรือว่าไม่ได้รู้จักซอส หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเนาะ รู้ในเรื่องของกฎแรงดึงดูดที่เราเคยอ่าน The Secret แล้วก็เคยใช้ได้ผลบ้างแหละ เคยเคยได้ผลบ้าง ดึงดูด งาน ดึงดูดแฟน ดึงดูดยอดขายก็เยอะอยู่นะ <laughs> แต่ว่าตอนนั้นก็รู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมได้บ้าง ไม่ได้บ้าง อะไรอย่างงี้ใช่ปะ นี่แหละคือ missing piece เนาะ missing piece key ที่หายไป แล้วก็ด้วยความที่ช่วงที่ผ่านมาเนี่ย เจอ data ที่หลากหลาย <laughs> เจอผู้คนมากมาย มันก็เลยทำให้เห็นบางคนที่แบบ เออ พี่อะรู้อยู่แล้วกฎแรงดูด แต่ว่า มีความซีเรียสกับชีวิตอะ <laughs> มีความซีเรียส เคร่งเครียดกับชีวิตอะ เข้าใจปะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เตยก็มากระจ่างตอนที่แบบมารู้ สัจธรรมเรื่องศาสตร์แห่งการเปิดรับกับครูพลอยอะเนาะ มันจะเกี่ยวข้องกับ การที่ เอ่อ ศาสตร์แห่งการเปิดรับอะไม่มีอะไรจะสำคัญไปกว่าการรู้สึกดีอีกแล้วอุ้ยอันนี้แก่นแก่นมากเลยเนาะทุกคนไม่มีอะไรจะสำคัญไปกว่าการรู้สึกดีอีกแล้ว แล้วอันเนี้ยก็คือการเป็นทุกคนเข้าใจไหมอย่างเตยอ่ะเตยเข้าใจนะ เพราะว่าเตยเคยเป็นเหมือนใครหลายๆคน สวัสดีนะคะ คุณตุ๊กตา สวัสดีคุณตู่สวัสดีพี่วันธนีนะจ๊ะ อ่ะ เราต่อเพราะว่าเตยเป็นเหมือนหลายๆคน โดยเฉพาะตอนแรกๆที่เราอ่ะ ต การที่จะ เหมือนตอนนั้นชีวิตเรามันตุ๊ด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 แล้วไง <laughs> มันตุ๊ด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 แล้วอ่ะเข้าใจปะแล้วมันวิ่ง มันมันมากดแรงดึงดูดด้วยความ ใช้คำว่ากระหายเลยดีกว่า <laughs> แล้วมันวิ่งอะไรอย่างเงี้ย เออเตยเลยเข้าใจคนกลุ่มนั้นแล้วเวลามาเรียนอะไรอย่างเงี้ยก็อยากที่จะแบบเฮ้ยเอาเนื้อหาเนื้อหาแน่นๆเนื้อหาแน่นๆทั้งที่แก่นจริงๆที่มันทำให้ชีวิตเราได้ผลลัพธ์อ่ะ ก็คือการแบบ enjoy now อ่ะทุกคนเข้าใจปะ แล้วณขณะที่เตยมาพูด เล่า data ของดีอะไรอย่างเงี้ยอันนี้มันคือตัวอย่างการเป็นนะอย่างเตยอ่ะจะชอบเอาเพื่อนมาเข้ากล้องเนาะหลายๆคนเพราะว่าเขาอ่ะเป็น data เป็นตัวอย่างของการเป็นมากในการที่ขยี้ขยายพูดถึงแต่สิ่งที่ดีหลายคนบางทีเขาไม่เคยเจอไงไม่ไม่มีใครเป็นให้เขาดูเป็นตัวอย่างเขาไม่รู้ว่าการที่บอกว่าสนใจที่ความรู้สึกดีหรือการมีความสุขอ่ะ มันต้องเป็นแบบไหนคือพูดก็ฟังมาเยอะครูทุกคนเขาก็พูดแบบนี้แหละ <laughs> ส่วนมากอะไลฟ์เตยก็เลยจะชอบเล่าใช่ไหมเล่า data ว่าเล่าว่าวันนี้ไปเจอนั่นไปเจอนี่มาบางคนก็จะแบบว่า อารมณ์แบบเออเหมือนมานั่งเล่าเรื่องตัวเองปะ เขาก็อยากรู้ทฤษฎีแล้วไงอ่ะคือทฤษฎีก็แค่นี้เหรอสมมติอย่างเช่น สาม เอ อย่างเงี้ยเหรอให้มีความสุขเหรอแล้วไงต่ออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าการเป็นคือไม่ได้เป็นมันอะ เราก็จะรีบใช่ไหมไม่ได้ดื่มด่ำกับปัจจุบันขณะน้องเตยพี่กำลังดูไลฟ์ล่าสุดย้อนหลังเปิดโน้ตบุ๊กแล้วเปิดมือถือมาเจอ <laughs> ดูสองจอเลยเหรอคะโอ้โหซอสมาก <laughs> จีเนียสสุดๆเนี่ยแหละเนี่ยแหละอ่าเราก็เลยแบบ ชอบมาเล่าข่าวดีเนาะเป็นการขยี้ขยายเพราะว่าณนาวปัจจุบันที่เรา เราพูดถึงสิ่งดีๆสิ่งที่ชอบไม่ว่าจะจากจากของเราหรือจากคนอื่นเตยเป็นคนที่ได้รับแบบนั้นเตยเลยส่งต่อแบบนั้นเนาะเตยเป็นคนที่แบบ ชอบข่าวดีมากทุกคน ตอนที่แบบมาฝึกศีลธรรมแรกๆอ่ะเตยจะตั้ง favorite เพจข่าวดีเลยข่าวดี inspire อ่ะให้แบบตื่นเช้ามาปุ๊บเตยต้องอ่านข่าวดีก่อนเป็นอย่างแรกของวัน Data ของคนอื่นอ่ะแล้วจะบอกว่าพอเตยอ่านอย่างเงี้ยมันเข้าเตยทั้งหมดเลยนะ <laughs> เวลาเราไปแบบไปฟังคนอื่นเขาเล่าว่าแบบเขาได้นั่นได้นี่อะไรอย่างเงี้ยเราเราฟังเราไม่รู้เรื่องหรอกเราก็เบอร์เบอร์ไปอ่ะฟังแต่ว่า เหมือนแบบเราเข้ามันเข้าจิตเราไงเราก็ได้รับประสบการณ์แบบนั้นเตยก็เลยชอบเป็นคนที่ชอบมากในเรื่องของ Data ข่าวดีที่เวลาคนส่งมาว่าคนนั้นได้นั่นได้นี่แล้วจะเป็นคนชอบโพสต์ลงเฟซอ่ะ คืออารมณ์ทำให้ตัวเองด้วยซ้ำเพราะว่า แล้วก็ถ้าคนที่รู้เรื่องนี้อะนะส่วนมากเขาก็จะแบบหลายคนมากอะเขาก็อุ้ยอ่านตามทุกวันได้ตามทุกวันเลยใครได้อะไรที่พี่ได้ตามหมดแบบเหมือน Data คนได้เงินหรืออะไรอย่างเงี้ยแบบเวลาเตยโพสต์ลงเขาจะพี่ได้เหมือนกันเลยเขาจะแคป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 เหมือนอย่างช่วงคนเก็บเงินได้นี่พากันเก็บเงินได้แบบเต็มเลย <laughs> หรือบางคนล้วงเจอเงินในกระในกระเป๋าเสื้อผ้าพอแชร์ Data นี้คนก็จะแบบได้รับแบบนั้นตามกันหมดอะทุกคนก็เลยวะ แพงใช่ใช่ใช่ตั้งจิตตื่นมาเสร็จแต่ข่าวดีก่อนใช่ใช่คุณโมนาเตยเป็นอย่างนั้นเลยนะช่วงที่เตยฝึกศีลธรรมแรกๆอ่ะเตยจะตั้ง เพจข่าวดีอ่ะเป็น favorite เลยก็คือตื่นมาปุ๊บอะโพสต์แรกของวันก็คือต้องเป็นโพสต์ของเพจข่าวดีแล้วอ่านทุกวันแล้วคือชอบมากแล้วจะเป็นแล้วก็แล้วชีวิตเตยจะได้รับแบบเนี้ยเวลาที่เตยได้แบบ สมมติฟังฟังพี่วัชชาหรือในไลฟ์พลอยหรือใครอ่ะที่เขาชอบมาเล่า Data ของดีอ่ะเราก็ฟังเบอร์เบอร์ไม่รู้เรื่องหรอกแต่แป๊บนึงผ่านไปอ่ะเราจะได้รับเข้าประสบการณ์หมดเลยมันมันกฎแรงดึงดูดเนาะทุกคนมันเป็นมันจิตจิตมันรับแล้วเขาปรุงแต่งอ่ะเนาะคือ เวลาที่เรารับเขาเรียกว่าอะไรฟังอะไรอ่ะ ฟังโน่นนี่นั่นอ่ะ จิตเราเขาก็ปรุงอ่ะเหมือนจิตเขาก็ปรุงมันสั่นสะเทือนจากข้างในอ่ะมันสร้างอยู่แล้วในตัวทุกคนเข้าใจปะ เนี่ยมันเลยเป็นเหตุผลที่ทำไมเราถึงต้องแบบ ถ้าเป็นคำพูดจะใช้คำว่ามุทิมุทิตาหรือเปล่าใช้คำว่ามุทิตาไหมที่แบบยินดีกับผู้อื่นเพราะว่าการยินดีกับผู้อื่นไวเบชั่นมันสั่นสะเทือนที่เราเนาะ กฎแรงดึงดูดเขาก็เลยไม่ไม่ค่อยให้เราไปอ่านข่าวมากมายเพราะว่าข่าวตามทีวีตามอะไรมันก็จะเป็นข่าวที่ไม่ค่อยโอเคแล้วมันก็จะส่งผล กับชีวิตเราด้วยเนาะเป็นจุดดึงดูด เพราะว่าแบบแบบ บ้านเตยอะไรอย่างงี้ก็อาจจะมีหรือว่าอะไรอย่างงี้เราก็เห็นเลยอ่ะผลลัพธ์ในชีวิตมันแตกต่างจากเรามากที่เราเลือกจูนเข้มตรงนี้ แล้วเตยก็ไม่สั่นสะเทือนไม่หวั่นไหวนะเพราะว่าชีวิตเราเปลี่ยนผลลัพธ์แล้วมันเปลี่ยนเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างแท้จริงมันเกิดขึ้นกับประสบการณ์เราอย่างแท้จริงเราก็เลยไม่อายไงเราก็ไม่ไม่หวั่นไหวด้วยเหมือนเพราะว่าเตยอ่ะพอมาจูนเข้มทางนี้ใช่ไหมพอมารู้สัจธรรมจากครัวเนาะ ข่าวสารอะไรก็คือไม่ดูไม่รู้ว่าบ้านเขาบ้านเมืองเขาไปถึงไหนบ้าง <laughs> แล้วก็ไม่กลัวด้วยนะว่าจะพลาดหรือตามเขาไม่ทันแต่ชีวิตนี่ดีงามมากไม่มีอะไรสามารถเข้ามาในชีวิตเราได้เลยแล้วพอกลับไปบ้านแบบโดนด่าไงเรื่องนี้ว่าแบบไม่ไม่รับรู้ข่าวสารอะไรเงี้ยแต่เรายิ้มเลยอ่ะเพราะว่าชีวิตเรามันมาทางเจริญรุ่งเรือง <laughs> เราก็เลยไม่สะทกสะท้านเพราะเรารู้ว่าอะไรเป็นอะไรเนาะ ตื่นมาเสพข่าวดีจริงค่ะได้อะไรก็ได้ <laughs> จริงใช่ไหมคุณวะเมย์มันเป็นแบบนั้นเลยนะแบบสมมุติมีคนนึงเขาแชร์ Data ว่าเขาเก็บเงินได้อะเพื่อนก็จะพากันเก็บเงินได้เต็มหน้าฟีดเตยจะมีแต่คนเก็บเงินได้หมดเลยหรือใครได้อะไรอย่างเงี้ยสมมุติเราโพสต์ลงอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบพากันแบบโพสต์ว่าได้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 เหมือนกันอะโคตรฮา <laughs> จริงคุณเตยเวลาโบเจออะไรที่คุณเตยแชร์ก็จะได้รับใช่ไหมเพราะเตยได้รับแบบนั้นนะเวลาที่บางทีเตยฟังพี่วัชชาเล่า Data ของตัวเองอะมันจะเข้าตัวตัวเตยหมดเลยเตยก็เลยเป็นคนที่ชอบแบบส่งต่อเรื่องนี้เนาะแล้ววันนี้ พอดีเตยคุยงานกับพี่ดาวเนาะใช่ปะพี่ดาวก็เล่าว่าแบบ เหมือนพี่ดาวแบบ คือจัดคริสต์มาสอะไรเงี้ยแล้วมีการจับฉลากของขวัญแล้วพี่ดาวอ่ะก็ไปดูของขวัญที่แบบว่าพี่ดาวอยากได้ทุกคนคิดดูดิความเป็นซอสความกระจ่าง การได้มารู้ในปัญญาพี่ดาวก็ไปเห็น เหมือนอารมณ์แบบเป็นของรางวัลใหญ่อะอารมณ์เหมือนแบบ ของแบบเออรางวัลนี้แพงสุด <laughs> ดีสุด the best สุดพี่ดาวก็ไปแบบปรารถนาไว้ว่าอยากได้ แล้วพี่ดาวอ่ะก็จับฉลากได้สิ่งนั้นทุกคนคิดดูคนมีแต่ความ vibration match แล้วเวลาที่เตยฟังอ่ะเตยรู้เลยว่าสิ่งนั้นอ่ะมันเป็นของขวัญจากซอสที่ส่งมาให้พี่ดาวโดยเฉพาะเพราะพี่ดาวบอกว่าเลขที่พี่ดาวจับฉลากได้เป็นเลขโปรดของพี่ดาวด้วยเนี่ยคือรู้ด้วยด้วยเฉพาะตนมันเป็นการแบบ สื่อสาร สื่อสารจากซอสเนาะส่งถึงพี่ดาวแล้วทุกคนจิตมันส่งถึงกันมากพอเตยพูดถึงพี่ดาวปุ๊บพี่ดาวก็มา <laughs> ไม่มีอะไรบังเอิญจิตมันส่งถึงกันทุกคนคิดดูพูดก่อนหน้านี้พี่ดาวก็ยังไม่มาพอพูดถึงปุ๊บ พี่ดาวก็มาทันทีแล้วมันก็แบบ พี่ดาวเขาเล่า data เนาะมันเป็นอะไรที่ชอบมากคือ มีแบบเพื่อนพี่ดาวที่พี่ดาวรู้จักพี่ดาวเล่าว่า เขาเป็นคนที่หัวเราะตลอดเหมือนหนามเตยนี่แหละแต่เขาหัวเราะแห้งๆหัวเราะแบบหัวเราะไม่จริงไม่ได้หัวเราะมาจากข้างในแล้วคราวเนี้ย เอ่อเหมือนจะเป็นข้างนอกจะร่าเริงแต่เวลาที่ใครไม่อยู่เขาก็จะเล่าของไม่ดีเล่าของไม่ดีคือพูดถึงสิ่งที่ไม่ชอบอะทุกคนเข้าใจไหมมันก็เป็นจุดดึงดูดอะเนาะแล้วพี่ดาวก็แบบ <laughs> พี่ดาวเข้ากล้องไหมมาเข้ากล้องเลยมาพูดมาเล่า แบบพี่ดาวโคตรซอสเนาะแล้วเสร็จแล้วคราวเนี้ย พี่ดาวก็เป็นซอสอยู่แล้วเนาะทุกคนคือจะคมมากทุกครั้งที่ เตยคุยกับพี่ดาวเนี่ยเรารู้เลยว่าเป็นซอสพูดผ่านปากพี่ดาวคือพี่ดาวจะเป็นคือบีซอสเป็นซอสไปเรียบร้อยแล้ว <laughs> เป็นซอสคือพูดอะไรมันจะคมมากแล้วมันสุดยอดมากแล้วพูดอะ แล้วคนที่ฟังอะเขาแบบเหมือนกับว่ามันเป็นสิ่งที่ทั้งชีวิตเขารอคอยอะที่จะฟังคำเนี้ยเป็นสิ่งที่มา confirm เขาอะไรเงี้ย แล้วมันจะมีคำหนึ่งด้วยความที่ตอนเนี้ย อาบน้ำยังบ่อาบจ้า <laughs> น้ำยังบ่อาบจ้าเนาะก็เซ็กซี่มาเลย แล้วเสร็จแล้วคราวเนี้ยเอ่อ พี่ดาวก็พูดเนาะน้องสิ่งที่น้องทำน่ะมันบุญมหาศาลมากเลยนะอะไรเงี้ยเตยก็ถามว่าทำอะไร <laughs> ทำอะไรพี่ดาวพี่ดาวก็บอกว่าเออแบบมาแบ่งปันแบ่งปันความสุขณขณะที่น้องน่ะ มาไลฟ์แล้วคนมาดูน้องอ่ะแค่แบบ หนึ่งนาทีที่เขามาดูแล้วเขารู้สึกมีความสุขอ่ะน้องก็ได้บุญมากแล้วนะอะไรเงี้ยคือฟังแล้วแบบ เออซึ้งมากทุกคนเพราะว่าอะไรรู้ไหมเตยอ่ะเคยเป็นคนนั้นมาก่อน เตยเคยเป็นคนที่แบบ ไม่รู้ว่าความสุขมันเป็นความรู้สึกยังไง <laughs> มีแบบ หัวเราะไม่ได้แล้วอ่ะทุกคนเข้าใจไหมแบบไม่เข้าใจว่าความสุขมันคือความรู้สึกแบบไหนเตยเคยเป็นคนอย่างนั้นแล้วเตยเลยรู้คุณค่ามากของความสุขคือเห็นคุณค่าของความสุขมากว่ามันมีคุณค่าที่สุดสุดๆมากๆไม่มีอะไรจะสำคัญไปกว่าการรู้สึกดีอีกแล้วคำนี้คือแบบ ชอบมากๆอ่ะเตยเลยชอบแบบ ชอบคำสอนของอับราฮัมฮิกมากอ่ะแล้วยิ่งเตยมาเจอครูพลอยเนาะยิ่งจะตรงไปที่แบบศูนย์รวมความเบิกบานอ่ะมันยิ่งแบบ ใช่เพราะว่าเตยเคยแบบผ่านไปแล้วอ่ะคืออารมณ์แบบ มีเงินมีตัวเลขในบัญชีนะ ได้ไปกิน อาหารดีๆ โรงแรมหรู โรงแรมดังที่เขาบอกว่า the best อันดับหนึ่ง ไปเที่ยวที่สวยๆ ที่เหมือนเป็นที่ที่แบบคนใฝ่ฝันอยากไปเที่ยวหรืออะไร แต่เราไม่มีความสุขเลยทุกคน <laughs> มีความสุขเลย อาหารที่แบบโรงแรมอันดับหนึ่งที่ว่าดังมาก ก็บ่แซ่บ <laughs> แต่ว่าการมาเป็นซอสเนาะ การมาเลือก เลือก เลือกมารู้ปัญญาใช่ปะทุกคนใช้คำเนี้ย คำว่ามารู้ปัญญาเนาะ มันคือสิ่งที่ทุกดวงจิตตามหาจริงๆนะ เพราะว่ามันจะเปิดสัมผัสทั้งหมดเนาะ อาหารกินอะไรก็อร่อย สถานที่ก็จะเป็นแมทชิ่งกับที่ดีๆ ผู้คนที่งดงาม สายตาก็จะมองเห็นแต่ความสวยงาม ถ้าเป็นแต่ก่อนนี่เตยเห็นต้นไม้ดอกไม้เลย เตยไม่เคยมองเห็นมันสวยเลยนะ ในทั้งชีวิตอะทุกคน เตยไม่เคยมองเห็นความสวยงามอะไรเลย พอมาจูนซ้อนนี่ เห็นหมาก็ยังจะร้องไห้เลยทุกคน <laughs> เห็นเด็กน้อยก็ยังแบบ celebrate อะว่าเขาคือซอสที่มาเกิดบนโลกใบนี้แบบ เพื่อที่จะมา enjoy อะไรแบบเนี้ย มันมีแต่ความแบบ celebrate กับทุกคนแบบดีใจกับทุกทุกคนน่ะ ความสุขไม่ได้อยู่ที่สถานที่ ใช่ใช่ มันคือสิ่งนี้เลยอะ คำพี่ดาวชอบพูดเนาะ เราพกสวรรค์ไปทุกที่ จริงๆเลยนะ มันแบบ ไม่มีอะไรจะสำคัญไปกว่าการรู้สึกดีอีกแล้ว แล้วเตยเป็นคนที่เห็นคุณค่านี้มาก ที่เตยบอกว่าแต่ก่อนอะเตยเป็นคนที่ ไม่รู้ว่าความสุขมันเป็นยังไงอะทุกคนเข้าใจปะแบบเออความสุขมันรู้สึกยังไงหรอ <laughs> แล้วแต่แต่ก่อนอะแล้วเตยดูอะไรมันก็ไม่ตลกอะไม่ว่าจะหนังตลกคลิปตลกหรืออะไรที่เขาแสดงตลกอะก็ไม่ตลกไม่หัวเราะแล้วใครที่สามารถทำให้เตยหัวเราะได้นะทุกคน มันเป็นอะไรที่แบบ มันมีค่ามากอะแล้วมันคือสุดยอดมากๆสำหรับเตยเตยเลยแบบ พอได้ออกมาแบ่งปันอะ ใช้คำว่าแบ่งปันไหมมาไลฟ์เออพอมามาไลฟ์อะ เตยเลยมาทางนี้โดยเฉพาะ <laughs> ทางนี้คือเน้นให้คนแบบมีความสุข ทุกคนรู้ไหมตอนแรกที่เตยทำคลิป TikTok เนาะมันจะมีช่วงแรกที่เตยหาเล่น TikTok แล้วเตยจะทำแต่คลิปตลกด้วย แล้วบางคนน่ะเขาก็แบบว่าคือพี่กำลังเครียดกับงานหรือนู่นนี่นั่น <laughs> พี่เจอคลิปน้องเตยพี่หัวเราะลั่นบ้านเลยค่ะ บางคนก็แบบ ดูไลฟ์หรืออะไรอย่างเงี้ย หัวเราะจนแบบ แฟน <laughs> แฟนตกใจแฟนงงหลายคนด้วยนะ มาเล่าแบบเนี้ยแฟนงงเลยว่าหัวเราะอะไรอะไรอย่างเงี้ย คือเนี่ยคือ the best ที่สุดแล้วการที่เราสามมันรู้สึกว่ามันประสบความสำเร็จแล้วอ่ะการที่ทำให้เขายิ้มหรือมีความสุขได้ เพราะเราเคยเป็นคนนั้นน่ะ ทุกคนเข้าใจไหมเนี่ยแหละ บุญมหาศาลใช่เลยเราพกสวรรค์ไปทุกที่เห็นอะไรก็ซาบซึ้งไปหมดแง่แง่ใช่ใช่ซาบซึ้งมากเลยนะแล้วมันจะมีคำที่พี่ดาวพูดกับเตยวันนี้มัน เป็นคำที่แบบ ฟังเราจะร้องไห้มาก เดี๋ยวอ่านคอมเมนต์ก่อนเด้อพี่น้อง อย่างนี้สวัสดีนะคะ คุณมนทนาคนโชคดี ใจนึกว่าถูกหวยไว้ในใจหลายวันแล้ว เมื่อวานคุณพ่อพูดว่าจะถูกรางวัลที่หนึ่งระหว่างวันก็เห็นคนถูกรางวัล มาดูไลฟ์คุณเตยก็เม้นคนถูกรางวัลมาทั้งวันเลยจ้ามันเป็น vibration match ไง เนี่ยแหละคือ vibration เราส่งออกแบบไหน มันจะ match ความใกล้เคียงมา แล้วอย่าไปคิดว่ามันจะไม่ได้นะ เช่นสมมุติว่า คุณ อ่ะสมมติคุณชอบรถรถปอร์เช่ก็ได้ คุณปรารถนาชอบรถปอร์เช่ในภาพข้างในคุณอาจจะแบบ ชอบรถปอร์เช่แล้วคุณมันคุณจะเริ่มเห็นเข้ามาในโลกของคุณใช่ไหมไปไปที่ไหนนี่คุณจะเห็นแต่รถปอร์เช่ นี่คือเริ่มมา confirm แล้วว่าแบบพลังงานที่มันเริ่ม match แต่มันจะได้มาตามระดับพลังงาน vibration ของเรานะ ทุกอย่างนี่มันจะ พอพอคลื่นเรา match อะมันจะได้มาเอง ไม่คือทุกหลายคนอะ จะชอบคิดว่า เออทำไมมันไม่ไม่ได้มาเป็นตัวเงินใช่ไหมมันมันไม่ใช่ว่ามันไม่ได้นะ มันถูกโฮละใน vortex <laughs> อันนี้คือพูดจากประสบการณ์ เพราะเคยเป็นคนนั้นที่แบบ เออ สมมติว่าเขาให้เราจินตนาการถึงอันเนี้ยทำไมมันไม่มาวะ เพราะว่าตอนนั้นคลื่นเรายังไม่ match ไง เรายังไม่ได้อยู่ในโหมดแบบ high vibration ดีอะทุกคนแต่มันมีการมา confirm พลังงานเราแล้ว มันเป็น vibration เราล้วนๆในอะไรที่เราเจออะว่าเราซอสส่ง Data มาว่าเอาไหมเอาแบบนี้ไหมเอาแบบนี้ไหมเราก็ confirm ไปเลยว่าใช่ใช่แบบนี้แหละ แล้วโดยการที่ไปให้ความสนใจสิ่งนั้นซ้ำๆซ้ำๆอะมันก็มามามาอะไรอย่างเงี้ย หัวเราะ <laughs> หัวเราะจนกูพลอยงง ชอบพี่แจ๊ดเออ พี่แจ๊ดชวนชื่นนี่มันจะมีรายการเลยนะ ที่ที่เขาจะแสดงละครอ่ะ เตยก็ชอบดูประจำนะ เป็นอะไรที่แบบ the best อ่ะ ทุกคนรู้ไหมว่าเออเตยก็เลยคิดว่าเออทำไมพี่แจ๊ดถึงรวยเขาขับ ไม่แน่ใจรถเบนซ์ไหมที่มันเป็นรถเบนซ์คล้ายๆรถแข่งอะ แบบเขาก็เล่าว่ามันแบบกี่สิบล้านไม่รู้ เราไม่ไม่แปลกใจว่าทำไมเขารวย เพราะว่า vibration เขามันเป็น joy ไง <laughs> อยู่ในคลื่น joy หรือไม่ว่าจะคุณอะไรอ่ะ คุณเป็กกี้ศรีธัญญา คุณต้นหอมหรือใครหลายๆคนอ่ะ ที่แบบ คือเขารวยแล้วเราเห็น vibration เขาอ่ะ เออจ๊ะอาสยามหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย เป็น vibration ที่ <laughs> สนุกสนานอะไรอย่างเงี้ย เออ น้องเดย น้องเตยคือศูนย์รวมความเบิกบาน ขอบคุณค่ะ พี่สุ inspire เนาะ แปลว่าเห็นตัวเองนะ เห็นตัวเองอยู่ เราเราเห็นสิ่งใดในตัวผู้อื่นได้ แปลว่าเรามีสิ่งนั้นอยู่ในตัวเนาะ สวัสดีนะคะ ที่ไหนครับ ชลบุรี มั้ง <laughs> ใช่ไหมที่นี่ที่ไหนก่อน <laughs> รายการก็มาดิครับ อ๋อเบนยี่สิบล้านใช่ไหม เหมือนแพงกว่านั้นปะ เออ แต่ช่างมันเถอะมันจะเท่าไหร่ก็ช่าง อะไรนะลืมอ๋อแล้วคราวเนี้ย มันเตยคุยงานกับพี่ดาวเนาะแล้วพี่ดาวพูดมันแบบ มันมีคุณค่ามากเลยนะทุกคน คุยกันในเรื่องของการโปรโมทซอสเนาะโปรโมทซอสให้ทุกคนอ่ะมารู้จักซอสนะ อะไรอย่างเงี้ยให้ทุกคนมาเจอในสิ่งที่ทุกดวงจิตวิญญาณตามหาอะไรอย่างเงี้ยแล้วพี่ดาวเขาก็พูดว่า น้องรู้ไหมในแบบ โอ้พูดเราจะร้องไห้ในเงินที่แบบ เขาจ่ายมาไม่ว่าจะแบบกี่หลักพันอะบางคนคือแบบ มันทั้งชีวิตเขาอะเนาะที่เขาแบบเลือกมาเพื่อที่จะอยากแบบ เปลี่ยนแปลงชีวิตทำให้ชีวิตตัวเองอะดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยพอพี่ดาวพูดอย่างเงี้ยมันเหมือนเห็นตัวเองอะทุกคนเพราะเราอะ เคยเป็นคนนั้นมาก่อนเนาะ แต่ก็ดีใจกับทุกคนนะในทุกๆประตูที่ทุกคนเลือกเปิด เตยจะบอกเลยว่าถ้าทุกคนกล้าเลือกเปิดหนึ่งประตูนะมันจะมีอีกประตูบานถัดไปเยอะมากที่มันปัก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  เออพี่ดาวพูดแบบร้องไห้เลยอะเรื่องเนี้ยมันมันเห็นเลยว่ามัน มันมีคุณค่านะทุกคนคือเตยทำในเรื่องสัจธรรมเพราะว่า เตยชอบเนาะมันเปลี่ยนชีวิตเตยจริงๆอย่างแบบ บางทีเราไม่ว่าเราจะไปไลฟ์ช่วยครูหรือเราไลฟ์หน้าเพจตัวเองหรือว่า เราโปรโมททุกคนเนาะเพราะว่าจริงๆทุกคนก็เป็นหนึ่งเดียวกันอะไม่มีการแยกใดๆทั้งสิ้นอะ ไม่ว่าจะแบบ ใครก็ช่างที่เขาออกมาแบ่งปันเรื่องเนี้ยเขาก็เป็นซอสอะที่ออกมาแบ่งแบ่งปันสิ่งเนี้ยซึ่งมันแบบ มันงดงามมากแล้วณขณะนั้นที่เขาออกมาทำแล้วอะไรที่เขามีความสุขอะมันคือ the best ที่สุดแล้วแล้วเราก็เห็นถึงความตั้งใจของทุกคนที่เลือกแบบ เลือกทำให้ตัวเองอะทุกคนเขาก็กำลังตามเสียงภายในที่แบบภายในก็นำทางเขามาแล้วเขาก็กล้าที่จะเลือกตามเสียงภายในของเขาหรือว่าอะไรใดๆอย่างเงี้ย มันก็เลยแบบ เห็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอะณขณะที่เราทำอะ เขาเรียกว่าอะไรพี่ดาว passion เนาะส่งออกแบบ the best แบบความรักอะคือมันเกินมันเกินแบบอะไรหลายๆอย่างที่เป็นความคิดเหมือนมนุษย์อะ <laughs> งงไหมคะ <laughs> ซาบซึ้ง มาอย่างรัวเนาะใช่ไหมทุกคนแบบ เตยอะดีใจทุกครั้งเลยนะเวลาเห็นคนแบบ คนใหม่ๆเข้ามาเพราะว่ามันเหมือนเราเห็นตัวเองมันมันมัน ทุกครั้งที่เวลาเห็นคนใหม่เข้ามาทุกคนรู้ไหมเตยเห็นไปเลยอะว่าเหมือนสมมุติเข้ามายังไม่รู้เรื่องอะไรเลยอะแต่เราเห็นแล้วว่าชีวิตจากเนี้ยเขาจะแบบเจริญรุ่งเรืองแบบจำชีวิตเก่าตัวเองไม่ได้เขาจะแบบเป็นชีวิตที่ไพศาลคือมันเห็นอย่างนั้นจริงๆแล้วมันดีใจกับทุกๆคนอะเวลามันเห็นทุกๆคนที่เข้ามา มันเป็นแบบนั้น จบแล้ว พูดเรื่องอะไรก่อน <laughs> เนาะทุกคน สวัสดีค่ะ คุณพิญญพัฒน์เนาะ ก็เนี่ยแหละ ก็ดีใจกับทุกคนเนาะ ซึ่งทุกคนที่มาดูในไลฟ์เตย หรือว่าไม่ว่าจะไลฟ์คนอื่นก็ได้นะ ที่ไม่ใช่ไลฟ์เตย อาจจะเป็น ไลฟ์ครูพลอย ไลฟ์คุณตู่ ไลฟ์ครูเอย่า ใครอีกอะเยอะแยะมากมายที่แบ่งปันเนาะ ทุกคนเลยอะทุกคนกำลังแบบ เลือกทำให้ตัวเองเจริญรุ่งเรืองอยู่ เพราะว่าถ้าไม่ถ้าไม่ได้ตั้งใจมากพออะเขาจะไม่เสียเวลามาดูไลฟ์อะไรแบบนี้เลย เขาต้องไปทำอะไรข้างนอกเยอะแยะมากมายอะ แต่คนที่ วิเปิดเพลงโปรดเราด้วยอะ Where is the love แต่คนที่เลือกมาฟังไลฟ์อะไรเงี้ย เสียเวลากับการฟังไลฟ์อะเป็นชั่วโมงหรือว่าอะไรเงี้ยเขาแบบ เข้มมากในเรื่องการทำปัญญาให้ตัวเองเนาะ แล้วก็คนที่เลือกฝึก ฝึก ให้ตัวเองทุกวันอะอันเนี้ยบอกเลยว่ายังไงชีวิตคุณก็ มีแต่ขาขึ้น การันตี การันตีเลย confirm เลย เป็นหนึ่งคนที่มา confirm เผื่อบางคนที่มาฝึกใหม่แล้วยังคิดว่าเออทำไมมันยังไม่เกิดการเปลี่ยนแปลง ไม่มีการไม่เปิดไม่เกิดการเปลี่ยนแปลง มีแก่มีแต่การแบบ keep going อะไปต่อ แล้วก็มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองเท่านั้นเนาะทุกคน แล้วก็ดีใจกับทุกคนที่แบบเลือกรับ เลือกรับสิ่งนี้มาเลือกรับปัญญาให้ตัวเอง แล้วก็ทำเอานำไปทำให้ตัวเองเนาะ แล้วก็ดีใจกับทุกคนมากที่แบบทุกคนมารู้จักซอสในตัวเองเนาะทุกคน เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่แบบ ความยิ่งใหญ่มันอยู่ในตัวทุกคนอยู่แล้วอะความยิ่งใหญ่มันอยู่ในตัวทุกคนอยู่แล้ว ทุกคนเป็นเป็นมันอยู่แล้วเลย มันไม่ใช่เรื่องแบบ ที่มันจะเป็นเฉพาะบางคน เพราะคนนั้นเก่งเพราะอะไรนะ มันไม่ใช่ เพราะว่า เหมือนเตยอยู่อย่างเงี้ยเนาะกับเพื่อนๆที่รายล้อมอ่ะมันเป็นเรื่องปกติธรรมดามาก ในการที่แบบทุกคนเป็นซอสเป็นความยิ่งใหญ่ นะจ๊ะสวัสดีค่ะคุณหน่อย สวัสดีค่ะพี่ตุ๊กเลือกไปต่อกับปัญญาเนาะเออคุณโบนัสนี่ เป็นตัวอย่างคนนั้นเลยที่เป็นคนที่เลือกไปต่อกับปัญญาตลอดเส้นทาง ตั้งแต่วันแรกมาจนถึงวันเนี้ย เป็นคนละคนอะกับที่เราเคยเจอกันวันนั้นเนาะคือสวยขึ้น แล้วพลังงานก็เป็นคนใหม่ไปแล้วอะเป็นเป็นคนใหม่ เกิดใหม่ในร่างเดิมของแท้ก็ดีใจกับคุณโบนัสด้วยนะคะ มองปัญญามองเห็นทุกอย่างเจริญใช่แล้วเนาะสุดยอดใช่ซอสมองเห็นอย่างนั้นจริงๆนะเพราะว่าความจริงมันคือแบบนั้นเลยซอสเห็นแต่ความเจริญรุ่งเรืองในทุกคนอยู่แล้ว เที่ยวไหนคะลมแรงเชียวใช่ไหม ที่นี่ที่ไหนก่อน น่าจะชลบุรีไหม ตลกที่บ้านถามเนาะยายกับแม่ถามว่าไปไหนแต่บอกว่าไม่รู้มีหน้าที่นั่งรถมาอย่างเดียว เพราะว่าเราจะไปที่ไหนก็ได้เราพกสวรรค์ไปทุกที่ <laughs> เราไม่สนใจสถานที่ อันนี้ก็ไม่รู้ยังไง แฟนพามาแวะซื้อกาแฟนะ โอเค ก็ประมาณนี้แหละทุกคน ก็ดีใจกับทุกคนด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้ว แล้วก็ ประมาณนี้แหละ <laughs> ไม่ไม่รู้ได้คีย์อะไรไหม ไม่ไม่มีอะไรจะสำคัญไปกว่าการรู้สึกดีอีกแล้วเนาะ เพราะว่าตรงนี้แหละมันเป็นจุดที่แบบอยู่ในโหมดเปิดรับที่จะทำให้ทุกคนได้รับในทุกๆความปรารถนานะคะ ทุกคน ถ้าแบบทุกคนยังมาเรียนกฎแรงดึงดูดแล้วแบบ เรียนแบบซีเรียสอะไม่ได้เอาไปเป็นมันจริงๆในชีวิตประจำวัน มันก็ <laughs> แปลว่ายังเข้าไม่ถึงแก่น <laughs> พิมพ์รัวๆพกไว้สวรรค์ไปทุกที่เท่ากับไพศาล นะคะ โอเค ขอบคุณพี่ดาวมากเลยเนาะ วันนี้ก็แบบพลังงานซอสจากพี่ดาวเนาะ เป็นพลังงานความรักที่ยิ่งใหญ่มาก เตยก็ดีใจมากเลยนะ มันเป็นโอกาสที่ดีงามมากเลยเนาะ เตยได้มาแบบ ร่วมงานกับพี่ดาวนะ พี่ดาวแบบ ก็เป็นซอสแบบสอนเตยในหลายๆอย่าง ในเรื่องงานให้เตยได้แบบเติบโตเนาะ แล้วก็ทุกๆคนด้วยนะ ไม่จะว่านๆคุณภูนทุกคนมาเป็น Data ของซอสมากๆเลยที่เก่งเฉพาะด้านในทุกๆคนน่ะ เตยแบบถือว่าเป็นความ <laughs> เป็นความโชคดีมากที่แบบได้เจอทุกๆคนนะ แล้วก็ทุกๆคนในนี้ด้วย แล้วก็ครูอ่านด้วยเนาะ ครูอ่านก็เป็น Data ของความเบิกบานอ่ะ เห็นไหม เขาเบิกบานกับทุกอย่าง ชื่นชมต้นไม้ดอกไม้ทุกอย่างในชีวิตอ่ะ ครูอ่านคือ Data นะทุกคน ดูการเป็นครูอ่านได้เลย ก็เลยเป็นคนที่ได้รับโชคดีทุกทิศทาง อันเนี้ยคือซอสเลยแบบนี้ โอเค เดี๋ยวเตยต้องไปแล้วนะ เตยจะ ไปคริสต์มาสแล้ว <laughs> อันเนี้ยทุกคน เดี๋ยวเตยแอบเล่า เตยจะไป งานงานงานหนึ่ง คือคือเตยอ่ะอยากอยากมาตั้งแต่คือช่วงโควิดนี่ มันจะแบบ ไม่ได้มีการจัดอีเวนต์นู่นนี่นั่นมาเป็นเวลาหลายปีเนาะแล้วเตยก็ฝึกสัจธรรมพอเตยมาฝึกสัจธรรมเนี่ยหนังเตยก็ไม่ดูไปไหนเตยก็ไม่ไปคือขุกเข้มมากตลอดประมาณ สามปีไหมหรือสี่ปีแล้วคราวเนี้ย มันเป็นของชอบเราตั้งแต่เด็กเนาะ <laughs> ที่เราเป็นคนมักม่วนใช่ป่ะทุกคน เราก็แบบว่าเริ่มได้กลับกลับมาแบบเป็นตัวเองอะไรอย่างเงี้ยแล้วคราวเนี้ย เตยก็ มีงานที่เตยอยากไปใช่ไหมทุกคนแล้วเตยอ่ะก็ไป search เนาะ search แล้วเหมือนมันมันจัดผ่านไปแล้วอะแล้วเตยไม่ได้ไปแล้วเตยก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันแบบ มันเหมือนพลาดไปหมดเลยวะเราพอมารู้สัจธรรมเราก็เลยไว้ใหม่เสียงภายในก็บอกเราว่า ถ้าอยากที่จะแบบได้ได้รับการ matching อะได้ไปสิ่งนั้นอะก็ต้องไปให้ความสนใจสิไปสร้างไว้อะไรเงี้ยเตยก็เออไปสร้างไว้ก็คือแบบไปให้ความสนใจไปดูสิ่งนั้นซ้ำๆอะไรเงี้ย แล้ววันนี้เตยก็เลยแบบกำลังจะได้ไปนะคะ ในสิ่งที่เตยแบบชอบมาก เอาก็เฉลยเลยแล้วกันว่าเตยกำลังจะไปงานคอนเสิร์ตเนาะทุกคน <laughs> ซึ่งเป็นคอนเสิร์ตที่แบบเตยชอบตั้งแต่เด็กๆแล้วอะตั้งแต่ตอนเด็กๆเลยที่แบบว่า เขาเขามีค่ายเพลงค่ายหนึ่งที่เราชอบมากแล้วเหมือนตอนนั้นเขาปิดค่ายไปแล้วเขาแบบทำคอนเสิร์ตปิดค่ายแล้วตอนนั้นเราเป็นเด็กเนาะทุกคนประถมอยู่เลยนะรู้สึกว่าเอ้ยมีเงินซื้อซีดี วีซีดีคอนเสิร์ตเขาซึ่งราคาประมาณสามร้อยกว่าบาทเราก็มีความรู้สึกว่าอยากไปมากแล้วกฎแรงดูดทำงานเนาะทุกคน ปกติเขาจะไม่จัดต่างจังหวัดเลยเขาก็จัดที่กรุงเทพแล้วเรารู้สึกว่าเราอะไม่แบบมากรุงเทพไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ย เขาก็ไปจัดตอนนั้นเตยอยู่มขเขาไปจัดที่ขอนแก่นเราก็ได้ละได้เหมือนกฎแรงดูดทำงานเราได้รับสิ่งที่เราปรารถนาแล้วหนึ่งแล้วเสร็จพอเราแบบทำงานใช่ปะเราก็ได้มาแบบซ้ำๆรัวๆแบบบ่อยมากจนถึงตอนนี้เตยก็รู้สึกแบบ <laughs> ได้รับความสำเร็จเนาะดึงดูดซ้ำๆงงไหมว่าเล่าเรื่องอะไรดีใจที่มาเจอกันโอเคไปละทุกคน บ๊ายบายนะคะ